สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแฝดสามเปิดใจฝันอยากเป็นหมอเหมือนกันจะกลับมาดูแลบ้านเกิดจากกรณีแฝดสามเมืองเพชรบุรีสอบติดแพทยศาสตร์พร้อมกันทั้ง3คนได้แก่นายธนรัตน์เข็มกลัดหรือปอนนายธนรัตน์เข็มกลัดหรือดอลล่าและนายธนพัฒน์เข็มกลัดหรือมาร์คเป็นนักเรียนชั้นม 6/1 โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมหรือห้องเรียนสสวท.โรงเรียนพรหมานุสรณ์จังหวัดเพชรบุรีนายธนรัตน์เข็มกลัดหรือปอนอายุ18ปีพี่ชายคนโตกล่าวว่าศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นม.1 ถึงม.3 ห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์โรงเรียนพรหมานุสรณ์และศึกษาต่อม.ปลายห้องเรียนโครงการสสวท.สายวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์โดยตนเองและน้องชายฝาแฝดอีก2คนต่างสนใจที่จะศึกษาต่อในคณะแพทยศาสตร์ทุนโครงการผลิตแพทย์เพื่อชนบทของมหาวิทยาลัยมหิดลเมื่อเรียนจบชั้นม.6 จึงสอบชิงทุนโครงการผลิตเพื่อชนบทตามความฝันของตนเองนายธนรัตน์กล่าวต่ออีกว่าตนกับน้องชายรวมทั้งหมด3คนมีความตั้งใจที่จะเรียนเป็นหมอทำงานในโรงพยาบาลชนบทจึงได้สมัครสอบชิงทุนโครงการแพทย์เพื่อชนบทมีการยื่นเกรดเฉลี่ยรวม5เทอมในชั้นม.ปลายและทำการสอบข้อเขียน7วิชาสามัญได้แก่ฟิสิกส์เคมีชีววิทยาคณิตศาสตร์ภาษาไทยสังคมศึกษาและภาษาอังกฤษสอบข้อเขียนไปช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาปรากฏว่าผลสอบข้อเขียนผ่านทั้ง3คนเข้ารับการสอบสัมภาษณ์เมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคมและทางมหาวิทยาลัยมหิดลได้ประกาศรายชื่อเมื่อวันที่10พฤษภาคมที่ผ่านมาผ่านการคัดเลือกให้เข้าศึกษาต่อในคณะแพทยศาสตร์โครงการผลิตแพทย์เพื่อชาวชนบทโควต้ากลุ่มแพทย์เพื่อชุมชนผมและน้องชายได้ตอบยืนยันเข้าศึกษาต่อคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะตั้งใจศึกษาเล่าเรียนเก็บเกี่ยวความรู้ประสบการณ์ต่างๆเพื่อที่จะเรียนจบแล้วจะกลับมาทำงานเป็นหมอประจำโรงพยาบาลในจังหวัดเพชรบุรีรักษาคนไข้ในพื้นที่ชนบทเพราะเท่าที่ทราบว่าจำนวนแพทย์ในจังหวัดเพชรบุรียังไม่เพียงพอกับจำนวนผู้ป่วยจึงอยากใช้ความรู้ความสามารถเข้ามาทำงานตรงนี้ทั้งนี้ต้องขอขอบคุณทางโรงเรียนพรหมานุสรณ์ทั้งครูแนะแนวครูที่ปรึกษาครูผู้สอนประจำรายวิชาที่ได้ให้ความรู้คำแนะนำและให้การสนับสนุนการสอบทุนโครงการแพทย์เพื่อชนบทจนประสบความสำเร็จนายธนรัตน์หรือปอนกล่าวขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ